ทุกท่าน และบัดนี้กระผมขอประกาศให้พวกเรามาสร้าง Soft Power กันเถอะ
อุ้ยน่าสนใจครับ แล้ว Soft Power คืออะไรอะครับ
Soft Power ก็คืออำนาจอ่อน
อ๋อ แล้วแล้วแล้วอำนาจอ่อนคืออะไรอะครับ
ก็คืออำนาจที่ทำให้ผู้คนโอนอ่อนได้ด้วยความยินดีและเต็มใจ เช่น อำนาจทางวัฒนธรรม
โห ฟังดูเยี่ยมไปเลยครับ แล้วเราจะสร้าง Soft Power ยังไงดีอะครับ
ยังมาสร้าง Soft Power กันเถอะ
อ้าวมันไม่มีวิธีเหรอเนี่ย Soft Power ครับ คือความสามารถที่ทำให้ผู้คนหรือประเทศอื่นๆเนี่ยมีความสนใจ และก็เห็นดีในเรื่องต่างๆ อย่างเป็นอิสระ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้กำลังในการบีบบังคับนะครับ ตัวอย่างก็เช่น การใช้วัฒนธรรม ศิลปะ หรือว่าการศึกษาทำให้ประเทศของเราเนี่ยมันดูมีเสน่ห์มากขึ้น ซึ่งก็เป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับในช่วงนี้ แต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงนึกไม่ออกครับว่าเราจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมายังไง ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยครับ Soft Power เนี่ยอาจจะไม่ใช่อะไรที่เราต้องสร้างขึ้นมาจากศูนย์ซะทีเดียวนะครับ แต่มันอาจจะเกิดจากการหันกลับมามองสิ่งที่เรามีอยู่ก็ได้ วันนี้ขอสารภาพเนี่ยก็จะชวนไปมองสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งแค่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปเนี่ยก็จะกลายเป็น Soft Power ที่ดีได้นะครับ แต่ก่อนจะไปถึงช่วงเนื้อหาเนี่ยใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครยังไม่กด Subscribe ช่องขายหัวเราะก็ฝากกดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขายหัวเราะเองก็มี merchandise สิ่งมากมาย มีทั้งกิ๊บโกรธ มีกิ๊บอีโมจิ มีปฏิทิน มีหนังสือออกใหม่ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้า Facebook ขายหัวเราะนะครับ มาเรามาต่อเนื้อหากันดีกว่า สิ่งแรกนะครับที่อยากได้ชวนคนไทยทุกคนหันกลับไปมองเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารครับ ข้อที่หนึ่งครับมาเป็นเจ้าแห่งอาหารโลกกันเถอะ อาหารไทยเนี่ยเป็น Soft Power ที่แพร่หลายไปทั่วโลกอยู่แล้วสำหรับข้อนี้ผมก็ไม่ได้จะมาชวนทุกคนพูดถึงอาหารไทยทั่วๆไปหรอกครับ แต่ผมเนี่ยอยากที่จะชวนทุกคนเนี่ยมาพูดถึงอาหารไทยในสไตล์แบบไทยๆกัน แหมมาถึงญี่ปุ่นแล้วกินขนมโตเกียวซะหน่อย
ให้あの私はเราไม่มีขนมโตเกียวเดส
ฮะทำทำไมอ่ะ โอ้ยมาถึงนิวยอร์กก็กินข้าวผัดอเมริกันดีกว่า
What is American Fried Rice ที่นี่ไม่มีขายเนอะ
เฮ้ยทำไมอ่ะไม่มีเหรอได้ไงอ่ะ อันว่าขนมโตเกียวข้าวผัดอเมริกันอย่างที่เรารู้กันครับว่าโตเกียวก็ไม่มีขนมโตเกียวและอเมริกาเนี่ยก็ไม่มีข้าวผัดอเมริกันแต่เมนูพวกนี้มันก็เกิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยที่จะใส่เอกลักษณ์ของชาติอื่นๆลงไปบนวิธีคิดแบบไทยๆครับแล้วเราก็ตั้งชื่อใหม่มันขึ้นมาใจเย็นแล้วก็ตั้งใจฟังดีๆนะครับมันแตกต่างจากการเอาต้มยำกุ้งหรือว่าทุเรียนเนี่ยไปใส่ในพิซซ่าเพราะวิธีคิดแบบอาหารไทยมันคือการเอาเครื่องปรุงในหน้าพิซซ่าเนี่ยครับมาใส่ลงในข้าวแล้วเปลี่ยนให้มันกลายเป็นข้าวผัดอิตาลีต่างหาก ถ้าใช้วิธีคิดเนี้ยประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์รวมของอาหารไทยสไตล์เราจะปักธงชื่อประเทศทุกประเทศนะครับลงในเมนูอาหารไทยสไตล์ใหม่นี้ครับและทำให้เจ้าของประเทศนั้นๆเนี่ยอยากลองมาทานอาหารที่มีชื่อประเทศตัวเองในประเทศไทยดู แบบนี้จริงๆแล้วมันก็เป็น Soft Power หรือเปล่านะ มาสู่สิ่งที่สองครับหนึ่งตำบลหนึ่งมีมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงรู้จักมีมมันอยู่แล้วนะครับเพราะเราก็เคยพูดถึงไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นผมจะขอเข้าเรื่องเลย นี่คือทอมบิลลี่ครับแมวอ้วนจากตุรกีที่ชอบมานั่งชิลริมทางแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปมันเอาไว้ได้นะครับจนกลายเป็นมีมที่โด่งดังในโลกโซเชียลไปแม้ว่าเจ้าบิลลี่เนี่ยจะกลับดาวแมวไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วแต่ชาวเมืองเนี่ยก็ได้สร้างรูปปั้นมันเอาไว้ครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นจุดเช็คอินใหม่ไปได้ในที่สุดถ้าเราเอาวิธีคิดเนี่ยครับมาย้อนมองสิ่งที่เรามีอยู่ในประเทศเราบ้างนะครับเราก็จะเจอสิ่งหนึ่งที่มีพลังพอที่จะเป็นมีมได้แถมมีอยู่ทั่วไปในทุกตำบลด้วยสิ่งนั้นนะครับก็คือเจ้าโบ้หน้าเซเว่นนั่นเองครับ คือมันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์มากครับที่แทบทุกเซเว่นของไทยเนี่ยจะต้องมีหมานอนประจำอยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวบางที่อาจจะมากหน่อยเป็นแก๊งเลยและพวกมันเองก็สร้างความน่าเอ็นดูให้กับชาวต่างชาติอยู่หลายครั้งผมจึงขอเสนอครับให้ภาครัฐเนี่ยเห็นโอกาสนี้และจัดการประกวดขึ้นมาครับการประกวดที่ว่าเนี่ยอาจจะมีชื่อว่าถ่ายหมาหน้าเซเว่นให้เป็นมีมมันอาจจะเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนครับถ่ายภาพหมาหน้าเซเว่นแล้วก็คัดเลือกภาพที่เหมาะจะเป็นมีมที่สุดมาป่าวประกาศแล้วก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตไปใครจะรู้ครับว่าวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีรูปปั้นหมาหน้าเซเว่นอยู่สักที่หนึ่งที่อาจจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินแบบเจ้าทอมบิลลี่ก็ได้นะครับ สิ่งที่สามครับ Art on Car ประเทศของเรามันมีศิลปะประเทศหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามกันมันคืองานอาร์ตที่มันอยู่บนรถครับเช่นสติกเกอร์บนรถบรรทุกภาพ paint บนรถทัวร์โดยเฉพาะกับรถทัวร์เนี่ยครับที่เป็นพาหนะที่ชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องได้ใช้งานแน่ๆเนี่ยอันนี้นึกเล่นๆนะครับทำไมเราไม่ลอง mix and match จิตรกรรมฝาผนังของไทยเราเนี่ยเข้ามากับรถทัวร์เหล่านี้ครับว้าวนี่มันรถแบบที่ส่งเสริมวัฒนธรรมแบบสุดๆไปเลยครับ แต่ถ้าเรื่องนี้มันยังไม่ว้าวนะครับงั้นเราลองใส่ soft power ใกล้ๆตัวสุดเจ๋งเข้าไปอีกดูสิ ลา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  โอ้มีการ์ตูนขายหัวเราะอยู่ข้างรถด้วยอยากอ่านต่อเลยเมื่อไหร่คันต่อไปจะมานะ ครับแอบขายของซะหน่อยนั่นก็เป็นตัวอย่าง สองสาม อย่างครับที่ขอสารภาพตอนนี้อยากที่จะยกตัวอย่างการสร้าง soft power จากสิ่งใกล้ๆตัวมาให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับซึ่งผมก็ว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่ต้องเวอร์วังอลังการอะไรนะครับแค่เราต้องมี mindset หนึ่งที่สำคัญก็คือการใส่ความขี้เล่นให้กับสิ่งเดิมๆที่เรามีอีกนิดหนึ่งเป็นการมองโลกรอบตัวแล้วก็ตั้งคำถามดูครับว่ามันจะน่าสนุกกว่านี้ได้อีกไหมเช่นเราจะมองพริกน้ำปลาบนโต๊ะวันนี้แล้วก็ลองออกแบบพริกน้ำปลาสูตรใหม่ที่ใส่กับฮอทดอกได้หรือเอาพริกน้ำปลามาใส่ในสเปรย์เป็นไงก็น่าสนใจดีถ้าคนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ยมีดวงตาที่มองสิ่งรอบตัวให้สนุกสนานขึ้นอีกนิดนะครับผมเชื่อว่าเราน่าจะสามารถสร้างให้เกิด soft power ได้มากมายทุกวันเลยครับขอสารภาพตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับใครมีไอเดียเกี่ยวกับการสร้าง soft power อะไรเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะครับในคอมเมนต์รออ่านอยู่นะครับ